สวัสดีค่ะป้าแว่นชาแนลค่ะ วันนี้ป้าแว่นจะมาพูดคุยถามไถ่เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ โอ้ย ขอเว้าลาวซะเนาะค่ะ มันบ่ของปากปานใดจ้ะ อันป้าแว่นอยากสิมาเว้าถึงเรื่องการเริ่มต้นที่คิดอยากจะเฮ็ด YouTube อยากถามหมู่ทั้งหลายเพื่อนๆทั้งหลายนี่แหละค่ะ ครั้งแรกเทื่อแรกเลยนี่เฮาคิดแนวใดเฮาจังมาเฮ็ด YouTube อะนะ อันป้าแว่นอันคิดสิอยากมาเฮ็ดตอนแรกค่ะบ่เห็นเขาเฮ็ดคิดว่าเขาคือสิได้เงินหลาย อยากได้เงินเว้าอีหลีจ้ะพี่น้อง อยากได้เงิน แต่พอเฮ็ดเทื่อแรกอีหลีแล้วป้าแว่นเฮ็ดตั้งแต่แปดเดือนที่แล้วเด้อค่ะ แต่ทำแล้วมันเกิดทุกข์เพราะคาดหวังป้าแว่นก็เลยเซาเฮ็ดไปช่วงหนึ่ง พอเซาเฮ็ดไปก็กลับก็ต้องกลับไปเบิ่งหมู่คือเก่า เบิ่งผู้นั้นเฮ็ดแหน่ เบิ่งผู้นี้เฮ็ดแหน่ เบิ่งเขาเฮ็ดว่าอ้าวมีไฟขึ้นมาอีก เลยคืนกลับมาเฮ็ดอีก แต่บัดนี้เปลี่ยนเป้าหมายนะ เปลี่ยนเป้าหมายจากการที่ต้องการได้คำว่าแต่อยากได้แต่เงิน เปลี่ยนค่ะ เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดแล้วมีความสุขซุมื้อนี้น่ะ ตื่นขึ้นมานี่ป้าแว่นสิคิดเลยเด้โอ้มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังน้อ กลายเป็นว่าสมองบ่ฝ่อพี่น้อง เฮาบ่ว่างจนเกินไป แต่กี้หามีแต่เจ็บแต่ป่วยได้พี่น้องเอ้ย ขอบจมแต่ในความทุกข์ โอ้ย เมื่อยเด้ มื้อนี้เป็นเจ็บหลัง เจ็บแอว ปวดหลัง ปวดแอว ขอบเฒ่าแล้วพี่น้อง คิดมาเฮ็ด YouTube ตอนอายุห้าสิบแปดเนี่ยมันก็บ่แม่นของข่อยเด้อค่ะ คันใจบ่มักอีหลีเนี่ยก็สิยากนะเพราะมันต้องมาเรียนรู้เองทั้งหมด เริ่มต้นการเรียนรู้ว่าเฮ็ด YouTube เป็นแบบใดแต่ว่าเวลาสมัครช่องหั้นเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้อง ให้ลูกสมัครให้ ลูกเขาก็อยากหัวแม่คือกันเฒ่าแล้วก็อยากเฮ็ด YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์พอดว่าคักเด้คำว่ายูทูบเบอร์น่ะมันคือเก้มันคือเท่ ก็เลยอยากลองเฮ็ดลองเบิ่ง แต่จริงๆแล้วนะพอเฮาเข้ามาเฮ็ดจริงๆน่ะ มันท้าทายเด้อค่ะพี่น้องคิดอยู่กับตัวเอง อายุสิหกสิบนี่เฮาสิเฮ็ดได้อยู่บ่มีสิมีคนมาเบิ่งเฮาอยู่บ่สิมาคนสิมีคนมามักคลิปเฮาอยู่บ่ซุซุมื้อที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่ มันเฮ็ดด้วยความหวังเด้อค่ะ แต่พอเห็นพี่น้องพี่น้องพ้องเพื่อนเพื่อนทั้งหลายเขามาชมมาเบิ่งเขามาติดตาม มีกำลังใจค่ะ รู้สึกว่ามีความสุข ในวัยที่เฮาสิเกษียณเปรียบเทียบทั่วไปเนาะ อันป้าแว่นก็เป็นแม่ค้าดอก อันเปรียบเทียบ อันสิหกสิบละ เฮาใกล้สิเกษียณนี่เฮาได้มาเฮ็ดแนวแบบนี้นะมันตื่นเต้นท้าทายเด้อจ้ะ เฮ็ดไปแย่งคลิปตัวเองไปย่องตัวเองไป ลางเทื่อก็นั่งย่องตัวเองได้พี่น้องเอ้าเก่งเนาะเฮ้ย เฮานี่เฒ่าแล้วเฮาก็สามารถเฮ็ดได้ มันก็คือคักในหัวใจอยู่เด้อพี่น้อง มันมีกำลังมีพละกำลัง มุมมองชีวิตที่เคยบางเทื่อเฮาอยู่กับตนโตเจ้าของหลายมอง จับจ้องมองแต่ความเจ็บความปวดของเจ้าของมันเป็นทุกข์ค่ะ แต่พอเฮามาเฮ็ดอัน YouTube นี่มันเพลินเด้ค่ะ มื้อนี้เฮาสิได้หมู่ใหม่อยู่บ่น้อ อันคลิปเฮาไปเฮ็ดไปนี่หมู่สิเข้ามาเบิ่งหลายบ่น้อ กลายเป็นความสนุกกลายเป็นมีความหวัง ในชีวิตแต่ละวัน ไอ้เรื่องได้เงินได้ทองมันก็มีอยู่จักเล็กจักหน่อย แต่มันก็เป็นประเด็นรองแล้ว ซุมื้อนี้หั่นประเด็นหลักของป้าแว่นนี่ เฮ็ดแนวใดจั่งสิมีความสุข อันเฮ็ดงามแน่บ่งามแน่ถูกแน่บ่ถูกแน่ก็ให้พี่น้องพ้องพี่เฮาช่วย พิจารณาเบิ่งติชมเด้อค่ะคันมีอันใดบ่คักบ่ม่วนนำหูนำตาให้บอกป้าแว่นนำแหน่ ป้าแว่นสิได้เอามาปรับปรุงแก้ไข เฮ็ดให้ มื้อต่อๆไปที่เฮาเฮ็ดน่ะมันดีขึ้น เนี่ยค่ะพี่น้องแนวใดป้าแว่นก็ฝากแหน่มื้อนี้หั่นบ่มีหยังแค่อยากเม้ามอยซอยซีอยากเล่าอยากคุยเท่านั้นล่ะ คันว่าคลิปที่ป้าแว่นเว้านี่มันพอได้ม่วนได้ซื่นในหัวอกหัวใจของพี่ของน้องก็ได้ ป้าแว่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อันคือเพิ่นว่าอันคัน Subscribe หั่น ก็กดให้ป้าแว่นแหน่เด้อจ้า แนวใดก็ ป้าแว่นก็สิเฮ็ดต่อไปนี่แหละค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเติมเต็มความสุขให้ป้าแว่นอยู่เด้ แนวใดก็ฝากพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะแม่ผู้ใดคิดอยากเฮ็ดก็ให้มีกำลังใจต่อสู้ สุดท้ายนี่คลิปนี้เท่านี้ก็ก็เท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันใดดีอันใดงามอันใดคักให้เฮาเฮ็ดเอาชีวิตที่เหลือหันหาความสุขให้เจ้าของ อันใดแซ่บอันใดนัวก็กินเอาพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาจะพบจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องป้าแว่นก็สิมาคุยมาเล่าเรื่องที่ป้าแว่นอยากเล่าอยากคุยเรื่อยๆดุๆอยู่ดอกจ้า สุดท้ายนี้ป้าแว่นก็ขอบขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ